สวัสดีจ้า วันนี้นะจ้าก็มาอัปเดตให้เบิ่งอันนี้ผักตบชวางามแฮงพี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้คืออยู่ในบ่อที่เขาเลี้ยงปลาค่อนะจ้าเขาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะจ้านี่ อันนี้จำได้บ่จ้าที่เคยขุดตอนนั้นนี่ อันนี้ก็จะขึ้นหญ้าขึ้นหยังเราก็เอาผักตบชวามาปล่อยตอนนี้ซึ่งผักตบชวางามคักจ้านี่ อันนี้ปลาค่อเขาก็ได้เลี้ยงสี่พันตัวนะจ้านี่ อันนี้ก็จะใหญ่ประมาณสามขีดแล้วจ้า สามขีดสามขีดกว่าสี่ขีด เออถือว่าใหญ่เร็วอยู่นะจ้าเนาะนี่เขาก็จะฝั่งนั้นจะเป็นป่าเขานะจ้าที่เคยได้ลงคลิปไปหลายๆคลิปก็คือเขาจะเลี้ยงปล่อยใส่กับป่าเขานี่เนาะจ้านี่ อันนี้เขาก็งามนะจ้าเขาก็เขียวดีพอได้ประโยชน์จากขี้ปลาจ้าแล้วก็ตั้งแต่เขาปล่อยใส่นำกันเนาะก็คือบ่บ่เกิดบ่เกิดเป็นน้ำเน่าเลยเนาะจ้าก็คือน้ำบ่เน่าเนาะ ซึ่งปรับสมดุลกันได้ก็คือขี้ปลาก็ข้าวก็ได้ปุ๋ย แล้วก็ต้นข้าวก็เฮ็ดให้น้ำบ่เสียเนาะจ้านี่ อันที่เป็นเส้นๆนี่ก็คือแนวดักนกเนาะจ้าเพราะตอนน้อยๆเราก็เอาดักนกไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ